ผู้ที่รู้แจ้งแล้วมีญาณปัญญาอันบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วย่อมแผ่องค์ความรู้อันเป็นญาณปัญญากระเพื่อมแผ่ออกไปยังจิตที่ยังมืดบอดอยู่ จิต พวกเราทั้งหลายผู้ที่ยังไม่แจ้งในธรรม เมื่อน้อมจิตมาซึมซับองค์ความรู้แห่งปัญญานี้ด้วยจิต จิตจะค่อยๆซึมซับความสว่างไสวแห่งองค์ปัญญานี้แล้วก็คลายออกจากความหลงยึดอาการกระเพื่อมนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตไม่โง่ยึดอาการกระเพื่อม จิตจะหลุดพ้นออกมาจากอำนาจแห่งอวิชชาจิต จะกลายเป็นอิสระเป็นเอกเทศเลย ใส บริสุทธิ์พร้อมด้วยองค์ความรู้แห่งปัญญาสว่างไสวด้วยตัวของมันเอง เรียกว่าอัตตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จิตจะไม่โง่ยึดไม่โง่อาศัยจิตตสังขารอีกต่อไป นี่คือลักษณะที่จิตได้เข้าถึงธรรมธาตุ ของตนเรียบร้อยแล้ว จิตได้ เห็นแจ้งในนามธาตุและรูปธาตุว่าเป็นอนัตตาบริบูรณ์แล้ว จิตจะไม่โง่อาศัยอีกแล้วจิตจะไม่เกิดในวัฏฏะแห่งนามธาตุรูปธาตุอีกแล้ว คือพวกเราจะไม่โง่ยึดไอ้เสียงนี้อีกต่อไป ไอ้เสียงเนี่ยมโนภาพนี้อารมณ์นี้อาการรับรู้เนี่ยนี่คือวัฏฏะ เป็นวัฏวนแห่งการปรุงแต่งวนๆเรียกว่าวัฏฏะแห่งนามธาตุวัฏฏะแห่งรูปธาตุวัฏฏะแห่ง จิตตสังขาร เมื่อจิตไม่เกาะอาการกระเพื่อมนี้แล้วภพก็ไม่เกิด เพราะภพคือขณะที่จิตไปเกาะไปยึดว่าเรากำลังพูดปึ้งเราเชื่อว่าตอนนี้เราพูดนี่แหละคือจิตเกิดนี่คือภพ ขณะที่เรามีอารมณ์ดีใจปุ๊บเราเชื่อว่าตอนนี้เราดีใจ นี่คือภพ ขณะที่เราเสียใจเราเกาะความรู้สึกเสียใจปุ๊บนี่คือภพ พวกเราไม่ต้องกลัว แต่ถ้าเรารู้ขึ้นมาว่าเอ้าทั้งหมดไม่มีอยู่จริงนี่ จบเลยทั้งหมดนี้มันจะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์ทันที